ก็กราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับ ว่าด้วยเรื่องของ Nurse นะครับ คือปกติแล้วอ่ะผมเป็นคนไม่เล่น Nurse เลย เพราะว่าตัวมันค่อนข้างโกง แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ ก็คือช่วงเนี้ยผมเล่น Nurse บ่อยมาก เล่นประมาณ วันละ5 6 7ตาได้อยู่ ก็คือเล่นประมาณ5-6วันแล้ว ก็ถือว่าเริ่มวิ่งแม่นเริ่มวิ่งช่ำขึ้นนะฮะ ก็คือไม่ใจร้อนไม่อะไรแล้ว ก็ผมจะมาบอกวิธีการเล่น Nurse ของผมแล้วกัน ซึ่งผมก็มีคนสอนมาทีนึง หลักๆแล้วเนี่ย Nurse มันก็จะมี blink ตัด blink ตามใช่ไหมครับ ที่เรารู้กันอยู่แล้ว แต่จริงๆแล้วเนี่ย คนเก่งๆที่เขาเล่น Nurse กันเป็นจริงๆเนี่ย เขาจะคิดคำนวณ map ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าถ้าเราจะ blink ตัดไปที่หนึ่ง ให้คิดง่ายๆก็คือ เราจะ blink ยังไงก็ได้ให้ blink 2เราสามารถ blink ตาม survivor คนแรกได้เร็วที่สุด ส่วนเรื่องของการ blink ตัดก็คือสมมุติว่าในวินาทีที่เราจะ blink ตัดไปแล้วอะ สมมุติถ้าเรา blink ตัดไปแล้วเราไม่เจอ sur อะเราต้องปล่อยมือแห่นะครับ คือถ้าเรา blink 2ไปอะมันเหมือน 50-50 เหมือนเป็นการวัดใจคือ blink ไปก็อาจจะได้ตี blink ไปก็อาจจะไม่ได้ตี ซึ่งถ้า blink ไปแล้วไม่ได้ตีมันก็อาจจะนาน ซึ่งคนที่ blink เป็นๆเนี่ยเวลา blink ตัดไปไม่เจอเขาก็จะปล่อยมือซะส่วนใหญ่นะครับ หรือที่เรียกง่ายๆก็คือปล่อยแห่นะฮะ แล้วมันก็จะมีเรื่องของการหลอกมือนะครับ เช่นเราจะทำท่าว่าเหมือนจะ blink ตามแต่จริงๆแล้วเราตัดอะไรเงี้ย หรือว่าทำท่าจะตัดแล้ว blink ตาม แล้วก็จดจำว่า sur คนนั้นจุกยังไง เช่นคนนี้สวนบ่อย คนนี้วิ่งฉีกไปเลยอะไรเงี้ย ก็จะแล้วแต่ลูกเกมนะครับ ซึ่งน้องโวโตลี่ก็เป็นคนสอนผมมาจากทีมซอสนะครับ พอมาใช้หลักการแบบเนี้ยผมรู้สึกว่า มันช่วยนะ ต่อให้เราไม่ได้เล่น Nurse ไปนานอะ แล้วเรากลับมาเล่น Nurse อะมันก็ยังรู้สึกว่ามันก็กลับมาฝึกได้แบบ เล่นเป็นเร็วขึ้นน่ะ เขาเอาด่านมาให้ผมนะ ก็เป็นด่านที่คือ3ด่านหลักอะไม่ว่าจะเป็นฟาร์ม โกดังหรือว่า auto อะ Nurse มันเก่งมากครับ ฮึบ ไม่โดน ไม่ถึง ผมเอา add-on blink 2ไกลขึ้นมานะครับ น่าจะเนียนนะฮะ ไม่เห็นตัว blink สุ่ม4สุ่ม5ไม่ได้ครับ คือถ้าเมื่อกี้เขาอยู่ใกล้ตัวผมต้องปล่อยแห่นะ น่าจะตันตู้ปะเนี่ย <laughs> ทรงนี้ตันตู้แน่นอน ฮึบ ฮึบ เปิดแม่งเลย จังหวะสุดท้าย เรียบร้อย ถ้าสวนมาก็ตึงอยู่เมื่อกี้ อันนี้ผมวัดใจเลย ผมคิดว่าเขาจะฉีกเข้าบ้านฟ้าอยู่แล้วไง เสาขาวโคตรไกลเลยแฮะ ได้ใช้ยากอ่ะ อยู่ไกลทุกคนเลยผมไปเอาคนปั่นเครื่องก่อนแล้วกัน ต้องปล่อยแห่ครับบิงไม่พอ ผมจะหลอกมือนะฮะแล้วผมจะบิงตัด เขาเลือกจะสวนไปเลยเหรอ เขามองมือจังหวะสุดท้ายเนี่ยเลยครับ จะหลอกมือแล้วตัดนะ <laughs> น่าจะฉีกนะครับ ตายยากมันต้องตีครับมันสุดปลายมีดเราบิง ไม่ชิดขนาดนั้นอะ อ้อมกลับไปในแมสเหรอ ผมบิงมาดักแล้วกัน ความจริงผมต้องปล่อยแห่นะแกมันเหมือน 50-50 ครับถ้าบิงตัดจังหวะ2ไม่เห็นตัว อย่างที่ผมบอกอะ ความจริงก็ควรปล่อยแห่ดีกว่า น่าจะกลับเข้าไปนะ เนี่ยครับปล่อยแห่ดีกว่าครับแล้วรอบิง มันน่าจะชัวร์กว่าครับเดี๋ยวผมจะหลอกมือแล้วบิงตัดนะครับ คือผมเริ่มจับ สไตล์คนนี้ได้แล้ว คือต่อให้ผมจะหลอกมือไม่หลอกมืออ่ะเขาจะสวนผมทุกรอบเลยเว้ย คือถ้าผมมาไล่อีกอ่ะผมจะบิงตามนะคนเนี้ย คือเราก็พยายามจดจำวิธีการเล่นของเซอร์ด้วยฮะ คือเนิร์ดมันก็เป็นตัวที่เล่นยากนะครับแต่ก็ <laughs> ถ้าเล่นเก่งแล้วมันเก่งมากเลยอ่ะมันก็ไม่ใครจุกได้หรอก น่าจะปล่อยเครื่องแล้วก็ <laughs> กำลังบอกคิดว่าจะเดินเนียน ผมเห็นตัวนะว่าเขาแอบดูอ่ะผมคิดว่าเขาจะสวนออกมาแบบนี้แหละ เมื่อกี้ติดต้นไม้นะความจริงคิดว่าจะปล่อยแห่แต่เขาฉีกพอดีอ่ะบิงสองผมมันถึงอ่ะผมก็เลยบิงเลย แต่ถ้าเขาตัวมาชิดต้นไม้เมื่อกี้ก็อาจจะปล่อยแห่ฮะแล้วก็บิงเดียวตามตี ไกลไม่ไปเอาคนนี้แล้วกัน ฮึบโดน อันนี้น่าจะรู้แล้วล่ะว่ามีบาร์บีคิว ผมว่าเขาน่าจะสวน ถ้าเป็นมุมอย่างเงี้ยก็คือมันเหมือน เราเลือกเลยครับว่าจะบิงตามหรือบิงตัดมุมแบบนี้แต่ ถ้ามันเปิดมุมเยอะแบบนี้บิงตามก็ได้ฮะบิงสองมันก็ตามทันอยู่ดีแต่ถ้าไม่ชัวร์บิงออกไปแล้วเสาทำท่าจะสวนเราก็ปล่อยแห่ฮะแต่เมื่อกี้คือ mindset ที่ผมคิดก็คือ บิงตามไปเปิดมุมมันน่าจะสวยกว่าฮะบิงสองมันน่าจะตามทันอยู่แล้วก็ไม่เสี่ยงบิงตัดแล้วกัน เขาน่าจะฮิวแถวนี้ไม่ใช่เหรอ อ๋อโอเค ฮึบ ถ้าเขาวิ่งตรงๆผมไม่ตีหรอก เขาวิ่งอ้อมต้นไม้ไงมันเลยตีโดน ต้องปล่อย คือไปไกลเกินวิ่งสองไม่ทันแน่นอน น่าจะมีไลท์ด้วยมั้งเนี่ย ชึบ ไม่มีคนมาช่วยเหรอ ตกเฟสตายหรือเปล่าเนี่ยเร่งปั่นไฟเหรอ โอเค เทรดไม่ได้หรือเปล่ายังไงคนปั่นไฟก็ต้องมาช่วยแต่ไม่น่าทันแล้วผมไล่เลยดีกว่า เอ้า แล้วหยุดโอ้โหแล้วตายยากได้ด้วยก็งงอยู่แต่มันหยุดทำไม เจอ step แบบนี้ไปไม่เป็นเลยอ่ะ step ตู้ เมื่อกี้ทันนะเนี่ย <laughs> เมื่อกี้ดึงหลังทันนะแต่นึกว่ามันจะแบบว่า คือเขาเข้าตู้ช้านึกว่าจะเข้าตู้เร็วไง คือผมก็น่าจะปล่อยให้ช่วยอยู่นะแต่คือเขาน่าจะเร่งปั่นไฟกันเกินไปหน่อยอะทำให้แบบว่าไม่ได้มาช่วยกันอะ ผมก็พยายามบีบให้คนปั่นไฟมาช่วยไงคือก็โซน พอเป็นพิธีอะคือก็ไม่อยากให้เขาปั่นไฟกันอย่างเดียวให้มาวิ่งช่วยกันบ้าง ฮึบ ได้ยินเสียงจุดบูนคือรู้เลยแม่งคืออยู่ตรงนี้แน่ๆคือมันจุดบูนตรงนี้หลายรอบแล้ว <laughs> จุดอยู่ที่เดียวเลย อีกคนหนึ่ง โอเคไปช่วยแล้ว เดี๋ยวผมจะลองไปไล่คนนั้นดูแล้วกันที่เขาชอบสวนผมบ่อยๆอ่ะ ผมว่าเขาน่าจะเล่นแบบเดิมเลย ถ้าเขาไม่เปลี่ยนสไตล์การจุกนะผมว่าผมน่าจะไล่เขาได้เร็วอ่ะ หาออร่าก่อน ไม่มีออร่าเหรอ มีรอยเท้าแฮะ ก็คือผมคิดว่าเขาน่าจะเข้ามาบ้านใหญ่อะ ก็เข้ามาก็เจอรอยเท้าแฮะ แต่อยู่ไหนวะ คนตันตู้ตายแล้วในตู้ไม่น่ามีหรือเปล่า หรือแอบตู้เหรอแต่อ๋อโอเคช่วยแล้ว ผมไล่คนนี้แล้วกันที่เขาชอบสวน สวนปล่อยแห่ ก็คือถ้ารู้ว่าจะสวนก็ปล่อยแห่ครับ ตัดครับ เดินแล้วกันครับคนน่าจะสวน สวน โอเค ผมรอกดตายยากเลยก็คือไม่สวนแล้ว เหมือนเขาจะเปลี่ยนวิธีจูกแฮะ เขาน่าจะพอ หลังกล่อง เรียบร้อย เมื่อกี้ผม blink เปิดมุมเผื่อทะลุกล่องไปด้วยครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะวิ่งไปหลังกล่อง ผมว่าเขาน่าจะจุกเป็นพอสมควรอะเวลาจุก Nurse อะคนส่วนใหญ่ก็จะแบบพยายามอย่าให้ Nurse เห็นตัวมันซึ่งมันเป็นการจุกที่ดีครับ คือจุกยังไงก็ได้ครับ อย่าให้ Nurse เห็นตัวแล้วก็ พยายามบีบให้ Nurse เดินเยอะๆฮะ มันก็คือการ ถ่วงเวลาทำให้เราจุกได้นานนะฮะ ก็คือ Nurse มันจุกไม่ได้หรอก แต่ถ่วงเวลาได้ก็โอเคแล้ว ทุดงเลยแล้วกัน <laughs> แต่เต็มตู้ ผมแพ้คนวิ่งไม่มองหลังว่ะ ผมก็กลัวคนแบบว่า ไม่มองหลังสวนอะ วนหลังกล้อง สวนไหม ไม่สวนละกันเดา โอ้ยไม่เห็นตัว ติด อ๋อ มันเป็นหินสองก้อน ก็ว่าอยู่ทำไมติด ถ้าเป็นหินก้อนเดียวมันน่าจะตัดได้อยู่นะครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว คอแมป นี่แน่ จะมาต้นไม้ สเต็ปงูเลื้อยหรอ เนี่ยฮะ มันก็เป็นวิธีหลักการที่ผมฝึกเล่น Nurse นะฮะ ก็คือ blink ตัดไปไม่เจอปล่อยแห่ แต่ถ้า blink ตัดไปเจออ่ะ เราก็พยายามคิดก็ได้ว่า blink ตัดยังไงให้มัน blink สองตามได้เร็วที่สุดอะครับ ก็คิดประมาณนี้ แล้วก็ใช้การหลอกมือสำหรับคนที่มันจุก Nurse เป็นๆอะไรเงี้ย ก็สุดท้ายแล้ว <laughs> มันอยู่ที่การเล่นบ่อยไม่บ่อยด้วยนะ Nurse เนี่ย <laughs> อย่างผมอะกลับมาเล่นช่วง 2-3 วันแรกก็ ใจร้อนปล่อย blink สองเร็วอะไรเงี้ย มันก็ใช้เรื่องของความเคยชินเข้ามาส่วนหนึ่ง แต่ก็ ถ้ารู้หลักการการเล่น Nurse ให้เป็นอะมันก็จะช่วยให้เราแบบว่าเล่นได้เก่งเร็วจริงๆอะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ก็สำหรับทุกคนที่ดูจนจบนะครับ ก็ขอบคุณมากครับผม ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday.